นี่เห็นไหมหมึกหอมจ้า พี่น้องเบิ้ง
ไฟแห้งๆข้าเดียว
หมึกหอม
ใส่หลายๆมันจะมีขิงอยู่
ปฏิโทษนั่นขิงซอยเหรอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
สวัสดีครับ ครัวลุงเด่น Family
ค่ะ
ไปไหนกันเนี่ย
ไปฉลองเถียงไหมเถียงไหม
ไปฉลองเถียงนาใหม่ของ
เขาป่าเขาดงเขาดอนไปมาเที่ยวแล้ว
น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โคกครับน้องอ้อยบอก ลุงเด่นทำเถียงนาใหม่ก็เลยชวนมาเที่ยวหน่อยอยู่ข้างๆหนองทานนะ นี่ครับ เพิ่งล้างรถมาได้2 วันน้องอ้อยก็พามาลุยเลยวันนี้
ไปหา สิไปสอนปลาล่องเบิ่งดูสิได้บ่
นี่ครับทางเข้ามาก็ หลุมนิดหน่อย ตุ้ม ตุ้ม นะครับ ไม่เหมาะสำหรับรถเก๋งมา ไม่เหมาะสำหรับรถเก๋งมาเด้อ
เยอะอ้อยเยอะอ้อยเลยบอกเอามอไซค์มา
ดู น้องอ้อยเอามอเตอร์ไซค์มาครับ ว้าวเลย ครับน้องอ้อยนัดเจอตรงไหนเนี่ยบอกอยู่ตรงสามแยกที่มีโซลาร์เซลล์นี่แหละ
โซลาร์เซลล์
เนี่ยน่าจะไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องฝ้าย โทรหาหน่อย
วันนั้นเราไปเจอเขาอยู่แถวนี้
หนูทางเข้ามา แต่วิวสวยครับบรรยากาศดีนะวันนี้
อยู่เพิ่งใด เขามาแล้วเขาโซลาร์เซลล์มาแล้วจักน้อย
มาแต่
ตรงไป
เข้าซอยวันที่เจอน้องอ้อยวันนั้นไหม
ตรงไปอีกจักน้อยเห็นปะ อ๋ออยากแรกหรือว่าแมนไปแยกที่สองไปอีกไป อ๋อต้นยิ้วต้นยิ้วน้อยๆเห็นบ่เลี้ยวเขาหันเป็นบ่
โอ้เจอต้นงิ้วไม่อยากเข้าอ่ะ
ไม่อยากไม่อยากเข้า ไม่อยากเจอต้นยิ้ว
ไม่อยากเจอต้นงิ้วน้องอ้อย ใครบอกให้น้องอ้อยมาปลูกต้นงิ้วไว้หน้าสวนเนี่ย
แล้วก็ได้ปีนเราว่าเรา จ้า
นี่ครับ
จอมสีฟ้าฟ้าอ๋อนี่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 อ๋ออยู่นี่
เจอแล้วเจอแล้วนี่ครับ
โอเคโอเคมองตัวนี้ อยู่มอง
อันนี้เป็นนาน้องอ้อยเนาะยังไม่เคยมาเลยเนาะ
จ้ะ กำลังเคยมาครั้งแรกเลยนี่
นี่ ครั้งแรกครับ
เห็นแต่คนสอนป่าโอ้ยสงสัยสิสอนน้ำโค้งนี่เด้นี่ โอ้คือรักมาอยู่ในเถอะ
โอ้สวยอยู่นะ
โอ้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 
เซ็นเซอร์เพียบ
โอ้ภูเขากำลัง
โอ้เถียงนาน้องอ้อยเห็นไหม
เออหมอ
วันนี้ได้รับเกียรติจากช่องน้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะครับให้ลุงเด่นมาเยี่ยมชม เถียงนาน้อยนะครับเป็นไร่กับนาของน้องอ้อยนะครับที่บรรยากาศที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราก็รอชมบรรยากาศที่สวนน้องอ้อยนะครับว่าบรรยากาศที่นี่ ดีดีขนาดไหนรอติดตามนะครับ
ก็มาถึงนะครับบรรยากาศดีมากครับมาถึงพ่อก็กลับพอดี นะเมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว ไม่ใช้มีปัญหากลับแล้วบอกพ่อโชคดีครับเด้อ จ้า มาอนุญาตใช้เถียงใหม่น้องอ้อยหน่อยนี่คาแบบใหม่ๆนะครับ นี่ทำแบบสดมาก วันนี้น้องอ้อย ทำสไตล์ หมาแงนด้วยนะ
หาเงี้ย
<laughs> ทำสไตล์หมาแงนด้วย อันนี้ของใครน้องอ้อยอันนี้ใครปลูกไว้อ่ะ
ของตะบันบอกฮะ
เขาไว้ให้วัวกินเนาะ
ค่ะค่ะ
มันจะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลมดีดี
ไอ้บรรยากาศดี นี่มันอยู่ นาข้าวน้องอ้อยกำลังสวยเขียวสวยเลยครับวันนี้
บ่ฮู้ว่ามาอยู่พี่ นี่ละกำลังมากคือพ่อได้เลยส่วนพ่อเฮ็ดนับกันเถียงหน้าหน่อยให้แน่นะนะ
แสงกำลังสวยเลยครับ
อ้าวโอ้ยลองเพลง
เออพ่อร้องเพลงผู้เดียว
อยู่นะ
วันนี้เราจะมาฉลองเถียงใหม่น้องอ้อยนะครับ
ค่ะ
ก็จะจัดเมนูหน่อยพอดีไปตลาดมาพอดีเนาะเดี๋ยวน้องฝ้ายโชว์หน่อยสิว่าเราจะเอาอะไรมาฉลองน้องอ้อย
อันนี้เขาแกจีบ
อ๋อจากเลยเอ็นใจนี่
นี่
อ๋อปลาหมึกปลาหมึกปลาห
โชว์หน่อยสิ
โอ้โ
มึก
วันนี้เราจะกินหมึกย่างอยู่ในเถียงนาน้อยครับ
ห
นี่
เฮ้ย สามตัวไปได้
สามตัวพุ่นแหละ กำลังบรรยากาศดีเลยเลยยกสักสองตัวโชว์หน่อยสิ
คือเอายก โอ้ย
ยกหางมาสิมันจะได้แบบ เห็นหนวดมันอะว่ามันตัวใหญ่ขนาดนั้นนี่เป็นหมึกหอมนะครับ
ช่วยกันยกช่วยกันยก
หมึกหอมหมึกหอมครับพี่น้อง
ต้องให้อาจารย์สอนไป
นี่เห็นไหมหมึกหอมจ้า เดี๋ยวให้น้องอ้อยตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะเตาลงเดี๋ยวมาถึง คือวันนี้เวลาเรารีบมากมาถึงจุดเตาเลยครับมันเป็นเวลาเหมาะมากสำหรับในการจะมาทำเมนูวันนี้นะครับ อ้อยนี่หมายดีหมายเด็ดครับพี่น้องดูมีที่ปักเบ็ด <laughs> ไม่รู้หนองของใครเนี่ย มีที่ปักเบ็ดด้วยครับ ฮะ รอบน้องเนี่ยน้องใหญ่เนี่ยโอ้เดี๋ยวเอาเบ็ดเซียนเบ็ดมาใส่ครับเบ็ดปลาไหลน้อยเมื่อไหร่มาดี เดี๋ยวเอาเบ็ดปลาไหลเนาะของเซียนเบ็ดมาใส่
มาเสียบมวยไหม
เสร็จแป๊บเดียวมันก็กินไม่เกิน2 ทุ่มมันก็กินแล้ว
อ๋อดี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 
เอาโซลาร์เซลล์มาติด
โซลาร์เซลล์ที่บ้านก็มี
โอเคโอเค
นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมฟังเสียงกบเสียงเขียดครับ เห็นไหม ออบแอบออบแอบออบแอบอยู่บรรยากาศดีดีเดี๋ยวให้สาวๆเขาทำน้ำจิ้มนะ พอดีน้องฝ้ายบอกเห็นเด่นกินหมึกเมื่อวานมันน่ากินก็เลยคิดถึงน้องอ้อยเหมือนกันแหละก็เลยจะเอามากินกัน สักหน่อย ได้คลิปอะไรไปวันนี้ไปไหนมาน้องอ้อย
มีทำเถียงนาเนี่ยค่ะทำ
มา
อ๋อ
เถียงนา
สอนน้ำยาไว้อยู่เด้
ก็เลยมาซ่อนปลาเห็ดมกปลาแอบปลานุ
นี่นะปลาหาจากเนี้ยนะ
เนี่ยค่ะหาจากนี้แล้วก็แอบเลย
มื้อนี้แต่มันเกินมื้อนั้น
จ้ะ
ฝน
นี่แหละ
จริงหรือเปล่า
ตกแล้วมันเลยมา
จริงเดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะ
อ๋อเราไปดูในคลิปช่องน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะครับ
วิ่งลงได้ยังไงวะห้องนี้หน่อยนี่
อุ้ยหลากเง่าเลยเหรอ มัน
บรรยากาศดีดีพี่น้องฟังเสียงเขียดเสียงอะไรร้องนู่นครับ
เนาะเสียงม่วนๆเสียงเขียดไหมเสียงแคบอีแอฟ
เดี๋ยวให้สาวๆเขาทำน้ำจิ้มแป๊บหนึ่งนะน้องเด่นก็ว่าจะมาเที่ยวหาพี่หมีบอกจองว่าจะมากินทุเรียนเรียบร้อยแล้วพอดีโควิดมันก็แรงๆหน่อยเนาะก็
พี่หมีภารกิจ
ก็เอาไว้ก่อน
หยุดการเดินทางหน่อยหยุดการเดินทางไว้ก่อน
เดี๋ยวก็มีโอกาสจังมาหาเด้
ครับ
อ
โอ้นี่เข้าท่าน้องอ้อยทำเถียงนี่เย็นดีบรรยากาศวิวสวย
แต่นอนเวทดีดีนะ
ลุงเด่นแน่ใจติปล่อยสาวๆอยู่กันสองคน
ฮะเอา
ฮะ
แล้วแต่เด้อ
เอาละเด้อเดี๋ยวตี
ตามเลยเนาะ
ที่ไปไหนล่ะ
นะ
ไปไหนก็เอื้อนกันแน่
ชักแล้วบ่อยู่
อยากเลี้ยว
อย่าไปเดินลงน้ำแล้วกัน อยู่กันสองคนน่ะอย่าไปเดินลงหนองเลยนะ
จักลากับวันแน่
อืม
เดินลงหนองนี่ก็ไม่รู้ด้วยนะเดี๋ยวรอกินปิ้งหมึกสักคำหนึ่งสองคำผมก็จะ
อ่ะไปสิตามเลย
ขอตัว
เอาเลยเอาเลย
เดินทางต่อครับเพราะมีภารกิจกับนาเล่นะวันนี้ให้สาวๆเขาตามน้ำจิ้มก่อน
ข้าวเฮ็ดเนาะ
พรุ่งนี้จะไปไหนกันนะ
พรุ่งนี้อ้อยว่าจะไปเก็บเห็ดบนดอย
ช่วงนี้เห็ดเยอะมากครับ
ค่ะใช่
แต่ว่าต้องไปกัน
กอเห็ดแดง
เห็ดกอเห็ดแดงเห็ดไข่ห่านนะก็ยังมีครับมีให้ได้ชิมกัน วันนี้น้ำจิ้มเราก็ตำกันสดๆเลย จุดเตากันแบบนี้นะครับตำแบบบ้านๆ
อยู่นี่ก็อยู่ใกล้สวนทุเรียนอยู่ใกล้ทุกอย่างกับมวนล่ะ
เนาะ วิวสวยครับอ่ะ
สวนสับปะรดก็มี
มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะแล่หมึกกันคนขายบอกว่าลุงเด่นหมึกหอมเนี่ยพี่เขาบอกให้ผ่าครึ่งอย่างนี้เลยน้อยแล้วก็แล่นั่นแหละ
แค่นี้ใช่ไหม อืม
เดี๋ยวต้องล้างนี่ผมล้างมาจากบ้านนะแต่เราไม่ได้ผ่าท้องไง ผ่าไปเลยผ่ายาวๆเลยเขาบอก
แค่นี้นะ
ครับ น้อยชูหน่อย หมึก
อืม
อันนี้ยังมันเป็นหมึกนี้มันยังสดพอประมาณนะครับถ้ามันแบบที่เขาลอกแล้วมันก็อีกแบบหนึ่งอันนี้แบบไม่ต้องได้ลอกผมก็ซื้อแบบที่ไม่ได้ลอกนั่นแหละ
อืมอืม
เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างใช่ไหมมันเอาแบบเตรียมตัวบินอ่ะ
เป็นตัวบินเลยเนาะ
โอ้มีไข่ด้วยตัวเนี้ย
นั่นแหละ
ไข่หมึกครับ น้ำมีเยอะแยะหลังรถไม่ต้องห่วง
โอ้วันนี้
โอ้ยไข่น้อยไข่ทุกตัวเลย ดูครับ
มันนี่มัน
นี่ไข่เลยครับ แต่เราไม่ได้เอาซอสอะไรมาย่างธรรมชาติเนี่ยเนาะ
ใส่มาก ค่ะ
กินแบบ
ธรรมชาติธรรมชาติ
บ้านทุ่งบ้านทุ่งนี่แหละครับ
เอาอีกแต่ถ้าได้เหมือนแต่อะเอาก่อนเลย
ที่เขากิน
เอาแล้วเอาอย่าง
ที่เขาไปกินที่ทะเลเขากินกับอะไรนะ
มาผ่า
ผ้าสามมาแต่มา
ผ่าหมดแล้ว
ระวังมีดนะระวังมีดคมนะ
ผ่าแล้ว คมมาก
ซับๆก็ได้หรือเอาน้ำล้างก็ได้ไข่ด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปล้างจากหน่อย
น้ำอยู่ข้างหลังเฮาเดี๋ยวเอาน้ำอยู่ข้างหลัง
นี่ครับให้น้องอ้อยไปล้าง
อืม
นี่ใส่ขิงด้วยเหรอ
แมนไปว่ามันสีหอมไหม
ดับคาวเหรอ
ที่จริงเขากินกับกุ้งนะขิงเนี่ยใส่หอมก็ได้ใส่ขิงด้วยก็น่าจะโอเค
เรื่องยาบังเห็ดไม่ค่อยฮะ
นี่
แบบ
อ่ะ
เอาน้ำมนต์จากหยดบนลุงเด่น
ธรรมชาตินะ
ที่หลวงพ่อคุณเขาตีหัวเลยนะ
<laughs> ดังโป๊กโป๊กเลยตัวนี้เลยใช่ไหม
อ่ะตัวนี้เลยแหละ โป๊กโป๊กนั่นแหละ เดี๋ยวให้น้องอ้อยเอาหอยเอาหอยไปล้าง
เดี๋ยวไปล้างก่อนเด้อ
ไปล้างหอยไป
ให้น้องอ้อยเอา
อย่าไปพูดช่องน้องอ้อย
ให้น้องอ้อยเอาหมึกไปล้างก่อน สูตรน้ำจิ้มใส่ขิงพี่น้องโอ้น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มสูตรสาวฝ้าย
แล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มันบ่มีพริกแดงมานี่
เนี่ยพี่กินหนูสวนนี่แหละสุดยอดนี่เอาหมึกจิ้มลงไปครับสามเศร้ามาจากไหนเนี่ย
ไปหา
<laughs> ในใต้ต้นไผ่
ฮะ รักสามเศร้า
สามเศร้า
รักสามเศร้า
เอาไว้แกง
ชนละมุมเลยนะ
เอาไว้ตะแกรงไหนมาดูหมึกหน่อยนี่หมึกโอ้ไข่พ่อไม่น้องเด้อดู
โอ้แผ่ออกมาตัวใหญ่
ไข่จะร่วงไข่จะร่วงไข่จะร่วงนี่
ๆวางไข่หลวงเด้อ
ไข่ดวงเด้อ
ไฟแรงเลยนะเนี่ย
อืม
พี่น้องเบิ้ง
ไฟแห้งๆข้าเดียว
หมึกหอมครับหมึกหอมกินกับน้องอ้อยมันก่อน
จวดจาดจวดจาด
เอาไปลงใน
ตัวใหญ่ๆคือกินกันนั่นเลยไหม
ตัวใหญ่ๆแต่เขาบอกว่าตัวอย่างนี้พอดี
ค่ะ
อ
อืม
ที่ไปถามืคนหลายคนเขาบอ
ม
ที่ใหญ่กว่านั้นจะเหนียวๆหน่อยอยู่เนาะลุงเด่น
กว่า แต่มันก็อร่อยไปอีกแบบแต่เขาบอกว่าถ้าอย่างไซส์เนี้ยแบบ
ค่ะอร่อย อืม
มันสีกรอบพอดีแต่
ก็เหมือนกับ คนอายุถ้าเป็นคนก็20 กว่า
อ๋อ
อืมกรุบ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 เลย
กรุบกรอบๆอะไรเงี้ยเด้งๆถึงไง
อ๋อตัวเดียวเอาตัวใหญ่ๆที่แรก
เออ
ปกตินั้นเอามาที่เราเอามานั้นอาจจะอายุ40 50
มันจะตัวใหญ่ๆเออบัดนี้พ่อเขาบอกแล้วว่าอยากกินแล้ววันนี้
เออ
อยากกินตัวน้อย
เปลี่ยนอายุเปลี่ยนอายุ
ไอ้ที่เรากินนั่นน่ะมันอายุ
อืม
40 กว่า
ๆเออ
ก็ยังอร่อยนะ40ก็ยังแต่ว่า
อันนี้เรากำลังพูดกันเรื่องหมึกใช่ไหม
เรื่องหมึก
อ๋อ
น้องหมึกไง
อ๋อน้องหมึกน้องหมึก
ครับ
อืม
นี่ไฟแรงมากเดี๋ยวแป๊บเดียวไม่เกิน3 นาทีได้กินแน่นอนกินบรรยากาศนี้
อืม
กลางคืนเอาไฟฉายมา
อืม
ค่ะ
ส่องเขียด
เห็นแล้ว
ส่องกบแล้วก็เอาไปใส่
อืม
เออ
เบ็ด
เออกินน้องปลาน้องปูน้องไก่ก็
มาแน่นอนเดี๋
นะ
ว่าไป
ยวมาแน่นอนเดี๋ยวจะมาทำเมนูอะไร
ค่ะ
ต้องอลังการหน่อยเดี๋ยวช่องลุงเด่นจะมาครับ
อืม
อืม
ว่าแต่ว่
เอาจระเข้มาหันเลยมั้งเนี่ย
โอ
าวิวสวยอีห้ลีเนาะยายอ้อยเนาะวิวสวยมาก
เอาจระเข้มาหันดีกว่าสวนน้องอ้อยน่าจะดีนะ
ค่ะมาเลยมาเลย
อันยายอ้อยเฮ็ดอันม่านน้ำบ่นั่นม่านไผ
บ่จ้ะอันนั้นของตา
อ๋อ
จัน
น้องอ้อยเขาลาบไก่เหนือบ่
ได้ได้ได้ค่ะ
เอาไก่แก่ๆอยากกินเนี่ยไม่ได้กิน
อืม
เอาอยากกินไก่เถ่า
นานละ ลาบ
เออ <laughs> จะ
วันนี้
เหนือ
กินไก่เผาอีกแล้วติ
ลาบสูตรเหนือ
อ่ะจัดไปค่ะจัดไป
ใส่พริกลาบเนาะ
ลาบสู่ทำผสมเบิ่งบัดนี้
เดี๋ยวชวนนาเล่ชวนใครมากินข้าวเที่ยงเนี่ยแหละ
ค่ะ
อยากกินไก่ใต้น้ำไหมอยากกินแล้วเด้
อืม
ไม่ได้กินโดนแล้วเนาะ
หรือว่าตอนนี้พี่ก็อยากกินอย่างไก่ใต้น้ำก็กินบ่อยากจะกินวัว
เนาะ
ไม่ได้กินไม่
ใช่ใช่
ได้กินจุไม่ได้กินเนื้อ
ก็ยังคิดอยู่ว่าจะซื้อเนื้อมาบ้าง
เอาวัวใต้น้ำหรือควายใต้น้ำเงี้ยอาจจะมีนะน้อยน้อยว่างก็ลองทำดูนะ
อืม ได้ได้ได้ ลองดู
ทำวัวใต้น้ำพี่น้อง
อืม
เป็นตาแซ่บบ่
อยากกินไม่ได้กินนานแล้วเนาะ
เป็นแต่แซ่บอยู่แต่ว่าเราบ่ค่อยกินเนื้อนำหมู่
อืม
เดี๋ยวต้องหาเดี๋ยวไปตัดไม้มาเอา
ตะเกียบตะเกียบ
ตะเกียบมากลับหน่อย
ตะเกียบตะเกียบอ่ะ
มาลองดู
เอากลับลุงเด่นจะกลับแล้ว
นี่มันอันนี้ดีมัน
อืม
ไฟมันร้อนแรงก็เดี๋ยวก็สุกเนี่ย สุกแล้วมันก็เหนียวอีกอ่ะ
หนึ่งเด้อ
อื
นี่เห็นไหม
ม
เราบ่ต้องบังเด้อแตะก่อนบ่เขาบอกบ่ต้องบังบ่
บ้างแต่ว่าไม่ต้องบ้างหรอก
อืมแป๊บเดียวเนาะ
ถ้าเราใส่ซอสอะไรมันก็จะเหลืองๆนะวันนี้เรามากินแบบ
ธรรมชาติ
เรามาแบบ
อืม
วันนี้เรามาแบบไม่ตั้งใจไง
ธรรมชาติ
เออ
โทรหากันปุ๊บก็มาเลยไง
ไม่ถึง 10
ว่า
น้อง
นาทีเนาะ
น้อยบอกลุงเด่น
เถียงหน้าหน่อยเสร็จแล้ว
ว่างบอเถียงนาเสร็จแล้วนะมาวันนี้เลยไหมบอก ทีแรกบอกน้องอ้อยพี่ไม่ว่างพี่ติดกับน้าเล่บอกก็ไป
ค่ะ
มาแป๊บหนึ่งแล้วกัน
แป๊บเดียว
มาดูไปก่อนพรุ่งนี้แบบเวลานัดกันก็จะได้มาเลย
อ่ะ อืมจะได้รู้มองจะได้รู้มอง <laughs> เตรียมเฮาแล้วค่ะ
รู้แล้ว safe house safe house เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำหน่อยก็ดีเหมือนกันวิวสวย
อืม
สวยอีหลีพู้นคันที่จริงนะไปไต่ต้นไผ่พุ่นก็งามเด้อ้อย
จริงๆนาของน้องฝ้ายก็เลยไปนี่นี่ก็มีนะ
อ๋อ
นาของยายทันมีอีกแปลงนึงอยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้าง
ของยายทันอ๋อตรงนี้ที่ลัดไปทางแต่ว่าถนนเส้นนี้มันอ้อมไปหากันได้หมดเนาะ
แม่น
เส้นนี้ก็จะอ้อมไปหาสวนโรงเรียนได้เหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอหมึกเราสุกเดี๋ยวจะรอชิมพร้อมกันครับใกล้สุกแล้ว
จ้ะ
ดูสีสันสีสัน
อืม
โชยุ เราไม่ได้เอาซีอิ๊วดำมาเราใส่โชยุแทน ให้มันมีสีสัน โชยุ
ปิดเลยเนาะ
ปิ้นเลย ครับ โอ้
อุ้ยไข่มันติดอันนั้นแหมบ่แม่นสิไหม้หรอ
เดี๋ยวกินคานนั่นเลย
โอ้
โอ้ซอส เวลาไปเจอกับ เขาเรียกว่าอะไรเจอ
หอมหอม
<laughs> หอมเนาะเจอ
เจอไฟ
น้ำมันนี่หอมมันขึ้นมาเลยนะ หอมเฉย เดี๋ยวใส่เยอะเดี๋ยวไฟเราจะดับก่อน นี่ครับ
เอามือเอามือเลย
สีสันน่ากิน โอ้ยได้ แล้วแต่ถนัด ใช้มือได้ก็ตัดเลย
ไข่ไข่
ตอนนี้มาประเดิมมาสำรวจวันนี้นะ
สำรวจพื้นที่ก่อน
ตอนนี้รู้ละ ก็รอบหน้าน่าจะมีปลาไหลครับ นี่นะ ยังไงก็ได้กินถ้าไม่ได้กินผมให้
ใช่ได้แล้วพอได้กินจักสิวางได้แล้วเว้ย
ได้ หลังนี้ไม่ค่อยมีไฟ
รอบ
อ่ะเดี๋ยวไฟสิดับก่อนเอาไว้จักหน่อยก่อน
ดูครับ
ง่ายหลัง
<laughs> เอาไม้ร่วงหันที่เอ็ด
เดี๋ยวได้เปิดไม้หรือยังอ่ะ
ฮะ สุดท้ายขั้นตอนไฟขึ้นแล้วเปิดแล้วใช่ไหมลุงเด่น
เปิดแล้ว น้องอ้อยจะแอบ
<laughs> กดบ่ทัน
ไม่แอบถ่ายตอนน้องเด่นกับ จะหัวขมำ
อืม
น้องอ้อยโอ้
โอ้ย
ได้เรื่องนะ
อืม
หอมหอมใส่อันนั้นลงไปนะ
มันหอมซอสเลยนะโอ้ยหนวดอยู่ข้างใต้เนี่ยน้องอ้อย
โอ้ ย เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
เดี๋ยว อัน
กินแล้วนะ
เหลืองแล้วเหลืองแล้วเสื้อก็เหลืองคนก็เหลือง
เหลืองอ้อบ่ได้นัดกันเด้
โอ้ยยังว่าแต่เนาะ
เป็นตาฮักกันหลายแห้งเนาะ
Family เสื้อคู่เสื้อคู่
เหลืองเป็นปลาหมึกเลยไหมเนี่ยน้องอ้อยมาดูใกล้ๆให้ดูหน่อยนะจะปาดแล้วกินแล้วนะคือ
อืม
นี่เราไม่ได้อยู่นานเราขอปาดก่อนนะ นี่
เออโรงเรียนสิฟ้าไป
อืมขึ้นแล้ว
มันสุกแล้วนี่มันสุกมาแล้วนะครับเพราะ
อืม
สุกนานนี่สุกแล้วมันเป็นพยาธิ
โอ้ฮะ
เวลาซื้อแล้วเวลา
หำฮะหำหาด
มันเป็นยา
เป็นยา
อืม
คนเหนือมัน
คิดสูตรออกว่า
เออ
จิ้มหน่อย
ป้าเถอะ
หามค่ายเด้อ
โอ้ดูน้ำจิ้มของน้องอ้อยน้องฝ้ายนี่ดู
อือหือพี่น้องเอ้ย
ครับ
มันจะมีกินขิงเลยตักออกขิงนั่นจะอร่อย
ขาว เดี๋ยวน้องอ้อยบอกห้ามคายนะผมก็เลยขอ
หามค่าย <laughs> อืม
กินแตงนะ
อืม
เฮ้ยเลี้ยงใด เลี้ยงใดเฮ้ย
หวานนะ
เต้
เออ
ว่าจะ
หมู่คือหมู่กับบ่ฮู้นำได้ฮื้อก็คืออีหยังแม่ติ
ว่าจะเฮ้ยมันเป็นอีหยังนะ
มันยังไม่สุกมันยังไม่สุกมาก
เลื่อนบ่ลง
อ๋อเป็นยาเป็นยา
คาคอคาคอ
มันเป็นยา
ไม่เป็นยา
เออ
ต้องเคี่ยวโดนๆ
อืม นะคะพี่น้องคะเอ้ย
ยายอ้อยมาสิแม่ยายอ้อยมา
เอาซิมก่อนซิมก่อน
น้องอ้อยเห็นน้องหนึ่งเคี้ยวอยู่น้องอ้อยบอกรอก่อน
เออ เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อน
พี่เคนคือสิ
ได้ไปก่อน
แต่มันก็อร่อยกว่า หมึกแก่ๆน่ะเนาะ
อื
ฮะโอ้
ม
ย
ตายแล้วตายแล้ว
คือแกไปทางยายอ้อยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เมื่อกี้พูดถึงพี่เคนใช่เหรอ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
พี่เค
ถ้าอยากหนุ่มก็มาหาน้องเดน
ย้ายถึง ย้ายถึงที่เราละกัน
ก็พี่เคนไม่อยู่ไง
อืม
เออ คนไป
พี่เคนไม่อยู่ก็นินทาแกเต็มที่อ่ะ
คนไปอยู่เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้แกฉีดวัคซีน2 เข็มแล้วมั้งพี่เคนเนี่ย
วันที่22ผ่านมาไปผ่านมาแล้วนี่
เป็นจังใดแน่นอนฉีดสองเข็มแล้วนี่
ฉีด2 เข็มแล้วเหรอพี่เคน อยู่ภูเก็ตเนาะ
เออคือเงียบวะ สีสองเข็มแล้วคือเป็นสีเงียบเงียบ
สงสัยแพ้แอสตราเซเนกาหรือเปล่า
แหมพี่เคนว่าพูดเรื่องพี่เคนนี่หัวเราะกันใหญ่เลยนะ
สงสัยแพ้แอสตราเซเนกาหรือเปล่าพี่เคน พี่
นั่น
ไม่มาอีกรอบนึงนะพี่เคน
เจนกระตุกวะ
ไม่แขนไม่ยกอีกข้างนึงไม่ขึ้น เอาเตือนให้พี่หน่อยเอาพี่เคนทำไมไม่ยกอ่ะจนหน่อยออกพี่ไม่มีแรง
อย่าไปว่าบาแล้วไร
อืม
เข็มที่2เนาะ
เราแข็งแรงที่อย่างเราออกกำลังกาย
มาพี่เคนก็อย่างเงี้ย พี่เคนเอาหน่อย ยกมันขึ้น แกต้องหัวเราะแน่นอนเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลุงเด่นนะลุงพี่เคนก็ว่าอย่างงี้
เรา พ่อแม่น เออเราจะเอากล้ามเนื้อผมมาฝากเจ้าของมีกล้ามกับเขาไหมเนี่ย
พี่เคนมาพี่เคน
แหม
นี่นะแต่มารอบนี้พี่เคนบอก ชนแก้วหน่อยพี่เคน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลุงเด่นนะ
เออ เอากล้ามโซ่แล้ว เราปิดมายังคักแล้ว
ยกไปขึ้นโอ้ก็ได้อยู่บรรยากาศดีอยู่ร้อนนะร้อน
อืม
ร้อนอีแหละ
นี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เออร้อนอีแหละ
นอนเลย พูด
ฮอตอีหลี
ไม่ได้เลย นอนเลย
เล่นอะไรกันเนี่ย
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 ไอ้ฮ้อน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 
เดี๋ยวตัดปากให้น้องฝ้ายชิมหน่อย
ฮ้อนไฟฮ้อน
อ๋อนี่ดิก็ว่าอยู่เหงื่อคือไหล
มืดมีแต่ผมคนเดียวไม่ร้อน
แต่ว่าอยู่ทำไมเหงื่อถึงไหล
เพราะว่าลุงเด่นอาบน้ำไง
ไม่ร้อนเลยเนาะนั่น
ผมอาบน้ำมา
กัดอีกหน่อย
อืม
ชิมหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวที่นี่จะเป็นหมายของเราอีกที่หนึ่งนะครับที่เราจะมาทำรังสรรค์เมนู
อืม
ฮ้อนฮ้อนมันฮ้อนในปากพง
ร้อน
รังสรรค์เมนูที่จะมาทำกันเนาะนี่ ดู กินคำนี้ผมก็จะไปแล้วนะผมมีนัดอยู่เดี๋ยวมันจะเย็นเกินโอ้โห
อือหือ อ่า
ใส่หลายๆมันจะมีขิงอยู่
ปฏิโทนั่นขิงซอยเหรอ
โอ้โห
อืม อืม อืมแบบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่น้อย
ไม่กิน
เอ้ย
ดู
มาที่มีอะไรมาที่
ไหนน้อยชิมดูนี่จะไปแล้วอ่ะน้อยไปชิมหน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งก็ อ่ะ กันเศร้ากันเศร้า
โอ้ตรงนี้เย็นอ่ะ
พากันแม่หน่อยพากันมานั่งเฝ้าอันนั้นกองไฟอยู่
ลมมันไปทางนู้นไง เอาไว้อ่ะชิมเลยครับ ชิมอยู่คนละคำผมจะไปแล้วนะแล้วก็ฝากน้องอ้อยกับน้องฝ้ายอยู่ด้วยกันนี่นะครับลองดูว่าสองสาวนี่
อะไรไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องห่วงถ้าน้องฝ้ายอยู่กับน้องอ้อยแล้วไม่ต้องห่วงค่ะ
ดูว่าสองสาวนี่เขาจะทำอะไรกันก็แล้วแต่
เป๊ะ
อย่าไปง่ายๆอย่าไปเดินลง สระแล้วกัน
กินข้าวเต่าเลย
แซ่บ
<laughs>
ขนาดหนาวเนาะย่างกินจังซี่เนาะ
ว้ายฮ้อน อุ้ย
ว้าย เรากินกันโหดกันไปไหมเนี่ย
ไม่โหดน้อง
กินคาเตาเลย
กินคาเตาเลยนะครับพี่น้อง
อันนี้ไข่มันตัวนี้แม่นบ่
เอา
มันเป็นหยังคือเป็นสีจังซั่นยายอ้อย
เป็นสีมันเอียงกำตะเกียบพิษขัง
<laughs>
ตนาดซ้ายไปจับคอ
ว้าย ไปไงแล้ววันนี้ เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ
เด้อ เอาได้กินมาเนาะเด้อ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 
โอ้ย อืมอืม
ดึงเด้อดึงเด้อ
มันเป็นคือสีเป็นสี
เป็นคือขาดยังนี่ละเตี้ย
อ่ะ
ดึงเด้อดึงเด้อ
อืม
มันเป็นตันนี้
เออเป็นอะไรเกี้ยงๆเนาะ
มันเป็นแต่เป็นพี่เคนใช่ปะ
มันเป็นตะเคียง
อันนี้มันเป็นพี่เคนหรือเปล่า
ฮะ มันเป็นตะเคียงเคียงเนาะเอ้ยเนาะ
ที่พี่เคนไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ว่าแกขี้เหนียวนะ เหนียวทำอายุ ตัดไม่ขาดอ่ะโอ้ทำไมเหนียวขนาดนั้น
หนุกจังนะลุงเด่นนะเตี้ย
ฮะ
โอ้ยห่อนห่อน
โอ้ย
เราเป็นนางฟิงไฟบาทนี่
หน้าหนาวก็สิคืออยู่ได้เนาะ
เอาจุ่มก่อน
เออ
ถอยก่อนบาทนี่ห่อน
ลมไปทางนู้นไง มันก็เลยร้อนหน่อย
ผู้ใดอยากได้อะหยังค่ะ
เถียงหน้าดีๆมีบ่พากันนั่ง
ผู้ใดอยากได้น้ำมันพายก็ว่าเอาเด้อบัดนี้
น้อยไปสัน
เดี๋ยวให้น้องค่ะ
อืม
ชิมค่ะชิม
หน้าแต่ละคนเนื้อมาออกมันนอน
หอม แซ่บค่ะแซ่บ เดี๋ยวบรรยากาศ เดี๋ยวห้องยายไปนั่งกินกันที่เถียงหน้าพุ่นนะเนาะ
เอาข้าวเหนียวมาซะไป เอาข้าวเหนียวมาซะสิปิ้ง
เพิ่มเบิ้งน้องไฟนั่ง
สิจี้เข้า จังใดก็ได้ฮ้อนล่ะ จี้เขากินไข่
พี่เคนบอกเดี๋ยวพี่มาตรงนี้เลยนะอ้อยนะพาพี่มาตรงนี้เลยนะ มาตรงเถียงตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวน้อยจะพามาก้อยปลาซิวค่ะ
เออ
ดิ้นแต่แนวแต่แนวแต่แนว
พี่ ไม่กินอีกอย่างนั้นนะ
ไปเบิ่งที่อันนั้นยังเลยก็อยากหัวที่อ้อยไปถ่ายกุ้งอยู่อันนั้นแหมไปเบิ่งสองรอบสามรอบ
เอากุ้งเต้นกุ้งเต้น
มันเต้นออกจากถ้วยยายอ้อยแล้วก็พาวแรกเอากุ้งคนหนึ่งยัดเข้าปากคนหนึ่งก็ไปปล่อยลงน้ำ
คนหนึ่งก็ เอา กำลังจะหยิบเข้าปาก หันไปมองกินดีไหมเนาะ
อนุโมทนาสาธุแกชอบพูดอย่างเงี้ย เขากินกุ้งเต้นกุ้งเต้นกระโดดออกจากถ้วยก็เอาไปปล่อย
ไม่เป็นไรเหลือเพิ่งไม่ปากไม่เป็นไรนะแต่ตัวเองนู่นเอากุ้งไปปล่อยลงน้ำ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาไปเด้อกินกันสองคนนะสาวๆลุงเด่นจะขอตัวแล้วนะครับ
โอเค บ๊ายบาย อยากให้ลุงเด่นไป
เธอแล้วก็ดำเนินรายการต่อแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนนะลุงเด่นโลกโน้นกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ 4:30พอดีนี่จะไปแล้วครับ 4:30แล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วนะ อ่ะ
ง่ายง่ายก่อนเนาะ
น้อยฝากสาวๆไว้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
อย่าให้น้องฝ้ายเดินออกไปลงน้ำนะ
แทนที่สิบอกฝ่ายว่าฝากพี่อ้อยด้วยนะ
ทำไม
ฝาก ยังเพื่อนเอิญมายังฝากซีนไปกับเสีย
อ้าวไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วกินกันเลยนะสาวๆนะกินกันเลยนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
เล่นค่ะ
อ๋อสิเอารถเครื่องไปบ่
อ๋อขยับจังหน่อย
นึกว่ารถเครื่องไปก็ดีแท้
ลุงเด่นไม่ถอยหลังกลับเหรอ
ถอยเดินถอยรับก่อนดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่า <laughs> ไม่กว่ารถมันจะมีลาย
อ๋อ
รถมันจะมีไล่อยากได้บ่ไล่
อ๋อ ได้ ก็ออกถนนใหญ่ด้วยนะ
ค่ะออกตรงนี้เลย
อ๋อโอเคโอเคงั้นไปแล้วนะครับเราติดตามช่องครัว
ถอยหลังยาวเลย
Family ต่อเดียวน้องอ้อยกับน้องฝ้ายเขาจะถ่ายคลิปกันละกันผมขอตัวไปก่อนผมมีนัดกับนาเล่ตอนนี้4 โมงครึ่งนะครับไปแล้วนะครับโรงเรียนขอตัวกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบาย ไปเร็วๆไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วๆไล่ความ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ลุงเด่นสิไปแล้ว ไป ไปแล้วไปแล้วยายอ้อย
ได้แล้วบ่
เราไปแล้วไปแล้ว <laughs> เขาสิไปใส่บาท
ไปได้ห้าม โอ้ยเดี๋ยวท่านเดวิดเที่ยท่านเดวิดเที่ยเราไปก่อนนั่นก่อน
เอาไปส่งเล่าคุณนะไปแล้ว
ไปแล้วโชคดีนะคะลุงเด่น
ไป
<laughs> โชคดีค่ะโชคดี้
โอ ยปล่อยจะเป็น
ค่ะบติดโควิดเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย
แต่แซ่อุบาทคุณนะ ไม่ย่างปลาหมึกให้แล้วก็ไป เลยไม่ได้กินซ้ำ
ดีให้เนาะจ้า จักผู้ใดตีดีให้เนาะตี
คุณนะ ไปละ ฟ้าวลาย ทำการสีก่อน
เฮ้อเด้ อทำการสีก
สีคือปลาแดก
<laughs> สึกกำลังสีดวงอยู่ส่งไข่ๆกันท่าเดียวกัน สีกปลาหมึกกับสีกปลาแดกกัดเลย
โอ้ยมาเลี้ยงปลาแดกอะไรอยาก น้ำลายไหล
น้องฝ่ายกัดเลยจ้ะ
เดี๋ยวหากิน
มันน่ะซีดน้ำแสบค่ะแสบน้ำลายไหลตาม
ปักแตกครับ
พี่น้อง กินน้ำกันจ้า แซ่บเนาะ
จ้าดีจ้า
น้ำลายกัน
น้ำลายกันด้วย
คนนะคะ ปลาหมึกฮ้อนๆ
ก็เลยตนผู้มาเฮ็ดไถเนาะ
ฝ่าเฮ็ดฝ่าไปฝ่าเมียหน้าที่มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ เนาะลุงเด่นนี่เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อสุปมือมาฝาก
อ่ะ มันนี้ก็ขอบคุณน้องฝ่ายหลายๆที่เอาปลาหมึกย่างมาฝากพี่อ้อยอีกแล้วบรรยากาศ
จ้า ยังว่าอยากมาเห็นทงหน้ายายอ้อยบ่เคยเห็นยายเทียมไหม
จ้า
ประเด็นบ้าน
กลับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ถ้าเจ้าของมาอยู่กับมาโลดกำลังปลูกตะไคร้ปลูกหอมไว้ถ่าอยู่
ที่มาลักใส่เบจ้นค่ะ
นี่
จอนในเบื้องเรียกอ่ะ
ไอ้ยายเคยสอนละน้ำมันขั้นเขาต้องใส่รองเท้าบูทยายเคยแพ้น้ำบางนี้บางอื่นมาเป็นหยังแต่น้ำบางเนี่ยขาจุ่มแล้วมันเปื่อย
มันจะเป็นยาตรงนี้
แมนแมนค่ะแมนไปหาหมอมาว่าเป็นยานี่แหละค่ะแต่ว่ากะเดี๋ยวให้ลุงเด่นแกมาใส่ ผ้าเสี้ยนเบนบ่ผ้า
ผู้ชายเขาเจ้าอันมีอันแนวเซฟเนาะ เขามีถุงแข้งถุงขา
โอเคเดี๋ยวจังใดก็ให้น้องฝ่ายเก็บภาพเซลฟี่ไว้ฝากท่านผู้ชมละกันนะคะนะ
จ้าขอบคุณหลายๆนะคะ
เดี๋ยวบ่แน่เดี๋ยวเราอาจจะ แอบไปเบิ่งปุ่นเทียมปุ่นเบิ่ง
คนสิพากันเฮ็ดอิหยังกินบุ
ปล่อยให้ผู้ชายเขาหลั่นล้าก่อน เฮาจังย่องไปติ
เดี๋ยวจะยองไปที่หลังเนาะ
ค่ะขอบคุณน้องฝ้ายหลายๆเด้อจ้า
จ้าขอบคุณน้องไอที่กันนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ
ค่ะ
FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจน้องฝ้ายกับลุงเด่นนะคะ ในช่องครัวลุงเด่น Family นะคะ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จ้าบ๊ายบายค่ะ
รักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อปลอดภัยจากโควิดนะคะ